พระราชบุตร ที่สุดจะช้ำ สายเลือดของธรรม มาทิต โชคชะตา ฟ้าลิขิต กำหนดชีวิต ของข้า พ่อไม่เคยสน คนอย่างเรา มีเพียงแต่เจ้า เรวดี คู่มันของพี่ อารยัน นัดกับ แม่จัน เดือนจ้า จะไปหาเรวดี ที่อุทยาน นัดกับแม่ขวัญ ชีวา
ถวายบังคมพระยาองค์ราชบุตร
ทุกวันนี้ เจ้าคงรู้ดีว่า ความในใจของข้าอารยัน กับเสด็จพ่อธรรมาชิต และทุกคนในแผ่นดินเป็นยังไง
หม่อมฉันเข้าใจพระยาอย่างน้อยพระองค์ท่านเนี่ยยังมีเก้าหม่อมฉันอยู่ที่คุยเป็นเพื่อพระองค์ท่านหม่อมฉันรู้ดีว่าพระองค์ท่านเนี่ยคิดมากเรื่องเสด็จพ่อเพราะตอนนี้เสด็จพ่อพระองค์ท่านเนี่ยกำลังหลงเมียน้อยแล้วลูกใหม่เขาก็เอาใจดีเอาจะไปไหนแล้วคุยด้วยเดินหนี
ขอบคุณครับสำหรับรางวัลครับมอบกับเด็กทองยอน
เออ อ๋อ ขอขอบพระคุณอย่างสูง
เอาเจ้าของรถกมนะครับกไก่มม้าเก้าสี่สามสองนครหวัน ไปขยับรถนั้นด้วยครับรถทางขวางเขาอยู่ คอนหวัน
ขอบใจมากนะ
พะยะค่ะ
ที่เจ้าเข้าใจเรา แต่มีอย่างหนึ่งสิ่ง ที่มันเป็นกำลังใจของเราทุกวันนี้ เจ้าคงรู้ดี
อ้าวหม่อมฉันรู้ดีกับพระคู่มั่นของพระองค์ท่านไงพะยะค่ะ
แต่ทุกๆวันนะ จะต้องนัดกับเรวดีที่อุทยาน วันนี้ก็ได้เวลา รีบไปกับเรา
อ่ารีบไป
อย่าได้ช้าเลย
รีบไปเถอะพะยะค่ะ เดี๋ยวองค์หญิงเขาจะคอย
ใช่
อันนี้รีบแล้วใช่ไหม
เป็นศิลปินก็ต้องมีศิลปะ การรำการร้อง
พอพอพ่อไม่ต้องพากเดี๋ยวพ่อเหนื่อยเดี๋ยวบาสพากเอง
นะครับ
มาชมการไล่ลำและชมการขับร้องจากพระเอกทองหยอดปอดใหญ่
โอ้ว่าเออ เจ้าดวง
แกเป็นใครเนี่ย
เอยในเนตร ยุพเรศ ผู้ยอด เอ
เป็นพระเอกหุ่นดีลำสวย
ย แสนสงสาร วันนี้พี่จะแนบ เอยแอบนงคราน ชวนสมาน รวมรัก เอย รื่นดี
ฝากไว้ด้วยช่วยกันเชียร์ พระเอกยอดกตัญญูหรือพระเอกทองหยอดอยุธยา เห็นอย่างนี้นี่แม่แม่เนี่ยนะซื้อของมาให้กินทุกวันเลยเก็บข้าวของกลับบ้านให้ญาติพี่น้องที่บ้านหมด แล้วก็มากินกับกู
พี่รมเรียง เคียงขเนย
ยอดกตัญญู
เงยชายชิด กินแก้ม ยังติด เงยสวงพี่ หมายใจ น้องการดา
พะยะค่ะ
เอ ยแม่เรวดี คงไม่หนี แรมรางเอยห่างกันไกล
องค์หญิงคงรอนานแล้วพระองค์ท่านรีบไปเออพะยะค่ะ
ชมการแสดงกันต่อไปนะครับ